ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับช่อง REDBird ศูนย์สองเก้า นะครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิว Decklist ของ Cardfight Vanguard ภาค V นะครับ V Standard ก็จะเป็น deck ของ clan นารุคามิ สาย Gauntlet Buster Dragon นะครับ เอาที่สัดส่วนเกรดเกรดสามก่อนเนาะ ก็จะมี นี่ Gauntlet Buster Dragon สี่ใบนะครับ ความสามารถก็คือ ใน turn คุณ เป็นอันนี้เป็น continue เนาะอันแรก ต่อจำนวน rear guard แถวหน้าของคู่แข่งนะครับ ที่ไม่มี unit อยู่ทุกๆหนึ่งช่อง จะได้รับหนึ่งคิแล้วก็ ห้าพัน แล้วก็ skill ที่สองก็จะเป็น skill active ความสามารถเกิดในช่อง vanguard เหมือนกัน ค่า cost counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ bind rear guard แถวหน้าคู่ต่อสู้ทั้งหมด แล้วก็ขยับ rear guard แถวหลัง ขึ้นมาแถวหน้า ที่อยู่ในช่องเดียวกันนะครับ ใส่มาสี่ใบเดี๋ยวอันนี้เป็นตัวหลักของ deck นะ ต่อไปก็จะเป็น นี่เลย ใส่มาสามใบ อันนี้ตัวที่ผมชอบมากตั้งแต่ ตอนออกมาเป็น ที ดี ศูนย์ ที ดี ศูนย์หก ในภาค Limit Break แล้ว พอออกมาภาค V ก็ชอบ ยังเท่อยู่เหมือนเดิม Thunder Break Dragon นะครับ ความสามารถคือถ้า vanguard ของคู่แข่ง เป็นเกรดสามหรือสูงกว่า ในกรณีที่ unit เนี่ยจะทำการโจมตี จะทำการโจมตีกับ unit แถวหน้าของคู่แข่งทั้งหมดนะครับ แล้วก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งเป็น Active ใช้ได้ turn ละครั้ง ค่า cost counter blast หนึ่ง คู่แข่งเลือกอ่าเคลื่อนย้าย unit แถวหลังขึ้นมาแถวหน้า ที่ไม่มี unit อยู่นะครับ เคลื่อนอ่าอันเนี้ยสามารถเคลื่อนย้ายแนวทะแยงได้นะ ไม่ต้องเป็นแบบแนวตรงก็ได้ ใส่มาสามใบ แล้วก็เกรดสามจะมีอันนี้อีกสองใบ เหมือน break ride ย่อมๆอ่าชื่อ Detonic Stinger Dragon นะครับ ความสามารถอันแรกเกิดได้ทั้ง rear guard และ vanguard เป็น auto บอกว่าเมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งเป็นค่า cost นะ เลือกใบ rear guard แถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบ แล้วก็ตัวเนี้ยจะได้รับ ห้าพัน จนจบ turn อีก skill หนึ่งอ่าเป็น auto เมื่อถูก ride ทับ สามารถเอามันอะลงในช่อง rear guard ช่องไหนก็ได้ แล้วก็ vanguard จะได้รับ หนึ่งหมื่น จนจบ turn ถือว่าแรงอยู่นะ แต่ใส่มาสองใบพอ เพราะว่ามันกินค่า cost เยอะ ไอเนี้ยข้อดีอย่างคือต่อให้มันใช้ skill ตีอะมันไม่ต้องกดค่า cost ไง ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งที่ใส่มาสามใบเดี๋ยวบอกครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นสัดส่วนของเกรดสองเนาะ ก็จะใส่ใบนี้มาสี่ใบ เป็นเล็ก อ่า เล็กเลสเนสดากอนนะครับ skill auto skill แรกใช้ได้ทั้งช่อง rear guard และ vanguard เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่ง เลือกใบ rear guard แถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบ แล้วก็อีก skill หนึ่งเป็น auto ในช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard แถวหน้า อ่า ถ้าแถวหน้าของคู่แข่งครับ มี rear guard หนึ่งใบหรือมากกว่า เอ้ยหรือต่ำกว่า unit นี้ได้รับ สามพัน จนจบการต่อสู้ ก็ตีหมื่นสองง่ายๆเลยเนาะ ใส่มาสี่ใบครับ สาเหตุเพราะเป็นตัวอวยเป็นพิเศษเฉยๆ อีกอย่างมัน มันไล่ยิงเกต อ่า ไล่ยิงแถวหน้าอีกฝ่ายในตอนต้นเกมได้ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น อันนี้ครับ สามใบ กองทัพ Eraser ชั้นสูงซุยตัน skill แรกอยู่ในช่อง rear guard เนาะ บอกว่าเมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูกบายในใน turn เรานะ unit นี้และ Eraser Gauntlet Buster Dragon บนช่อง vanguard หรือ rear guard ได้รับพลังบวกอีก ห้าพัน จนจบ turn แล้วก็ auto ในช่อง rear guard เหมือนกัน เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit เนี้ยโจมตี vanguard ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard ในแถวหน้านำตัวนี้เข้าสู่ soul ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ อ่า เก่งนะ แต่ว่าขอสักสามใบพอ ต่อไปก็จะเป็น Eraser แห่งดาบผู้โจโอนะครับ เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งเลือกแถวตั้งหนึ่งแถวนะครับ ของฝ่ายตรงข้ามนะ ใบ rear guard แถวหน้าของคู่แข่ง ในแถวที่เลือกนั้น เคลื่อนย้าย rear guard แถวหลัง อ่า อันนี้ต้องแถวเดียวกันนะ เคลื่อนย้าย rear guard แถวหลังของ unit นั้น ขึ้นมาข้างหน้า แล้วก็ skill อีกอย่างก็คือ auto ในช่อง rear guard หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit อ่า unit vanguard โจมตี ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard ในแถวหน้า stand unit นี้โดยจ่ายค่า cost เป็น counter blast หนึ่งนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสัดส่วนเกรดสองใบสุดท้ายเนาะ ก็จะเป็น Dragonic Death Scythe นะครับ ความสามารถอันแรกเกิดในช่อง rear guard บอกว่าเมื่อลงสนามจ่าย soul blast สองใบ เลือกใบ rear guard แถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งใบ แล้วก็ได้รับพลังอีก สามพัน จนจบ turn skill ที่สอง Continue บอกว่าเมื่อ อ่าในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard ครับ ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard อยู่ในแถวหน้าเดียวกันกับตัวนี้นะ ก็จะได้รับอีก ห้าพัน ครับผม ต่อไปก็จะเป็นสัดส่วนเกรดหนึ่งนะครับ สัดส่วนเกรดหนึ่ง ใส่นี้สามใบ ชื่อ Demolition Dragon นะครับ ความสามารถแรกเกิดในช่อง rear guard ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard ในแถวหน้า ได้รับอีก สามพัน อันนี้เกิดในช่อง rear guard นะ อีก skill หนึ่ง บอกว่าถ้าอยู่ในช่อง vanguard เป็น auto เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ Dragon Dancer ไลไล skill ในช่อง vanguard และ rear guard auto นะครับ เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard หรือการการอ่าการโจมตีที่ unit เนี่ย boost แล้วโจมตี hit vanguard สามารถเปิดใบบนสุด เจ็ด ใบนะครับ ของฝ่ายตรงอ่าของฝ่ายเราของฝ่ายเรา แสดง Thunderblade Dragon ตัวนี้ Thunderblade หนึ่งใบนำขึ้นมือ แล้วสลับกองการ์ด ถ้าเรานำ Thunderblade Dragon เนี่ยกลับขึ้นมือนำ unit นี้เข้า soul นะครับ อ่า นี่เป็นสาเหตุที่ใส่มาสามนะ เอามาเปิดกองหา ช่วยในการลดการ screw gauge ได้ดี แล้วก็รีดกองด้วยในตัว ตัวต่อไปก็จะเป็นนี่ Eraser พิธีการแห่งไฟแคสเตอร์นะครับ skill ในช่อง rear guard auto นะ บอกว่าเมื่อลงสนามทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เลือก rear guard บนแถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบนะ บายการ์ดนั้นและ unit เนี่ยจะได้รับบวก ห้าพัน จนจบ turn ต่อไปก็จะเป็นนี่สองใบ สายฟ้าแห่งความหวังเฮเลนานะครับ skill auto ในช่อง rear guard turn ละครั้งนะ บอกว่าเมื่อ rear guard ของคู่แข่ง rear guard ของคู่แข่งนะ ถูก bind ใน turn คุณ ถ้าบน damage zone ของเราไม่มี damage หงายอยู่ ก็ soul blast หนึ่งใบ counter charge หนึ่งและไปสุดท้ายนี่ครับ เสียดายโดนแบนไม่ไม่เชิงโดนแบนโดน limit จนเหลือหนึ่งใบ Rising Phoenix ใบนี้เก่งนะ skill auto ในช่อง drop zone เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก bind ใน turn คุณ สามารถ call ใบเนี้ยลงช่อง rear guard ถ้า call บวก สามพัน จนจบ turn ต่อไปก็จะเป็นสัดส่วนของเกรดศูนย์เนาะ ก็จะใส่ ต่อไปก็จะเป็นสัดส่วนของเกรดศูนย์นะครับ ใบแรกผมจะ อ่ะ นี่คือตัวเริ่ม เห็นชัดไหม ชื่อของมันคือ Spark Kid Dragoon นะครับ skill บอกว่า auto เมื่อถูกไล่ทับ ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะว่าใครจะเลือกไปไหน skill มันเหมือนกันหมดอะต่อไป ดอ พี จี ครับ ไวเบิร์นการ์ดเก่าใส่สีนะ แล้วก็ นี่ โอดากอนเมดเป็น draw trigger อีกสองใบ ที่ต้องใส่ดอหกเพราะว่า อ่า ตัว gauntlet อะครับ มันเป็น มันเป็น deck ที่ต้องทิ้งมือ แล้วก็ปกตินารุคามิอะ มันเป็น clan ที่มือน้อยอยู่แล้ว ก็เลยอาจจะจำเป็นต้องใช้ draw trigger เยอะหน่อยต่อไปก็จะเป็นนี่ kill trigger สี่ใบนะครับ ต่อไปก็จะ critical trigger อันนี้จีนผู้ชั่วร้ายใส่มาสามใบ แล้วก็อีกสามใบที่เหลือผมจะเรียกเป็น front trigger นะครับ ภูตน้อยแห่งสายลมไฮยาเตะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ ส่วน gift ก็แล้วแต่คนจะเลือกใช้เลยครับว่าจะใช้เป็น gift หนึ่งหรือ gift สอง ส่วนผมใช้เป็น Accel สอง นะครับ เพราะว่า อ่า นอกจากเพิ่ม เพิ่มช่อง rear guard แล้วก็เพิ่มพลังให้ ห้าพัน แล้วอะ ข้อดีอย่างคือ มันได้จั่วหนึ่งใบ มันได้จั่วหนึ่งใบ ก็เลย อ่ะ โอเค เลือกอันนี้ดีกว่า เพราะถ้าเกิดใช้ อ่า Accel หนึ่งอะ ข้อเสียคือ ต่อให้มันได้พลังเพิ่มมาหมื่นหนึ่งอะ แต่มันเสียโอกาสในการจั่วหนึ่งใบ ซึ่งปกตินารุแคนมันมือน้อยอยู่แล้ว เราก็ต้องการจั่วมากกว่าเนาะ เพื่อทำเกมได้ อ่า ได้เร็วแล้วก็ได้ดีกว่า ก็ต่อไปก็จะเป็น ต่อไปก็จะเป็น อ่า ตัวอย่างการเล่นที่แบบสมบูรณ์เนาะสำหรับเราสำหรับเรา ก็จะเริ่มด้วยการ ride เป็นตัวนี้ Demolition Dragon ปึ๊บ อันนี้เองนะ เมื่อ ride ทับ อ่ะ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ไอ้นี่ช่างมันอ่ะ แล้วก็ skill ในช่อง vanguard เราบอกเมื่อโจมตีฮิต จะได้ อ่า ได้จั่วหนึ่งใบ แล้วก็ต่อ boost ด้วยตัวนี้ Dragon Dancer ไลไลนะครับ เพราะอะไรๆอ่ะมันไม่ได้บังคับว่าต้องเป็นตัวมันที่โจมตีเนี่ยแค่มัน boost และตี hit van ก็ได้ ก็จะใช้เป็นอ่ะมัน boost แล้วอ่ะ Demolition โจมตี ถ้าเกิดเราบังคับเขาการ์ดนะเพราะว่าถ้าเขาถ้าเขาไม่การ์ด เราจะได้การ์ดขึ้นมือฟรีๆอ่ะสองใบได้เลยนะ อ่ะ ก็จะอ่ะสมมติโจมตีฮิตขึ้นมา จั่วขึ้นมาหนึ่งใบก่อน แล้วก็เปิดการ์ดใบบนสุด เจ็ดใบ เพื่อค้นหา Thunderbreak Dragon นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามีไหมอ่ะมีเนี่ยอย่างเงี้ยมี แล้วก็ได้ขึ้นมือหนึ่งใบ แล้วได้ขึ้นมืออ่ะนี่เข้าโซได้ทั้งโซแล้วก็ได้มือฟรีได้รีกองอีกหนึ่งใบ อ่ะได้จั่วเมื่อกี้อีกหนึ่งใบ อย่างเงี้ย แล้วก็ turn ต่อมา ถ้าสมมุติอ่ะเราโดนเขาแห่มาหน่อย อืมสองอ่ะ สมมติว่าเขามี rear guard ข้างหน้าอีกหนึ่งตัว โอเคหน่อยถ้าเรา ride เป็นตัวนี้ นี่นี่นี่ ride เป็นเล็กเลสเนสดากอนนะครับ skill บอกว่า เมื่อเข้าสู่สนามในช่อง vanguard หรือ rear guard counter blast หนึ่งใบ retire rear guard แถวหน้าอีกฝ่าย ไม่ไม่ retire bind แถวหน้าอีกฝ่าย บายเลยนะหนึ่งใบ แล้วก็ turn ต่อมาเป็นเกรดสามนะครับ ride แรก ride แรกถ้าเป็นไปได้อะอยากให้ ride เป็นตัวนี้นะ เดโทนิกสติงเกอร์ อ่ะ ride ลงมาปุ๊บ ได้รับกิฟต์ วางตรงนี้หนึ่งใบ เราได้จั่ว สมมติอ่ะถ้าเราได้จั่วแล้ว counter blast หนึ่งด้วย skill นี้ด้วย ยิง rear guard อีกฝ่ายหนึ่งใบ แล้วก็ อาจจะ call ตัวนี้มา เอามารอไว้ก่อน แล้วใช้เดซไซส์ call ลงมาในช่องนี้ soul blast สอง soul blast สองนะ ใบ rear guard อีกฝ่าย หนึ่งใบ ตอนนี้เราไม่มีไม่มี damage ที่หงายอยู่ใช่ไหม ใช้ skill ของตัวนี้ครับ ถอด soul หนึ่งใบ counter charge หนึ่งใบ อันนี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะ อย่าลืมนะ แล้ว turn ต่อไปอ่ะ turn ต่อไปเราจะ เอานี้มากันก็ได้เอามาป้องกันปาลงไปก่อนเลย เพราะชิวตั้งหมื่นหนึ่งเอาลงมากันไว้ก่อนเลย ส่วนอันเนี้ยเราจะเสพทิ้งก็ได้ ไม่ต้องยึดติดกับมันขนาดนั้น แล้วเราจะอ่ะจนต่อไปเราจะ ride เป็นใบนี้ เพื่อปั๊มกิฟต์ และเอาไอ้ตัวเนี้ย call ลงมานี่ต่อ ก็ได้ หรือหรือหรือถ้าแบบอ่ะเราไม่มีใบนี้ แต่เราใช้เป็น อ่ะใบนี้ลงมาเลยก็ได้ครับผม แล้วเราก็ call rear guard ใบอื่นลงมาช่วยโจมตีอย่างเช่น ใบนี้ อันนี้มันช่วยทำ wave ได้ ก็ตัวอย่าง combo ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้คร่าวๆนะ ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่ดูจนจบนะครับ สวัสดีครับ